ซุปเปอร์โกลด์นาโน rn88 คู่หูพารวย ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล อาหารเสริมของพืชนวัตกรรมใหม่ ในรูปแบบนาโน ช่วยเพิ่มการดูดซึมได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลในพืชได้โดยตรง ช่วยให้ดินโปร่ง ร่วนซุย น้ำและอากาศถ่ายเทสะดวก รากพืชแผ่ขยายได้ง่าย ทำให้พืชเจริญเติบโต สมบูรณ์ แข็งแรง ฟื้นตัวเร็ว
นะผมทำมาแล้วรุ่นที่แล้ว8ไร่เนี่ยผมได้ไม่เกิน7เกียน8เกียนสักทีงวดนี้ผมได้10เกียนถ้าพี่น้องสนใจมาดูได้เราไม่ได้หลอกลวงเราพูดกันเรื่องจริงแล้วก็ขอบคุณนะครับซูเปอร์โกนาโน rn88 ถ้าทำอย่างนี้ได้อีกสักรุ่นนะก็คงตั้งตัวได้
ใช้ซูเปอร์โกนาโน rn88 ดกจริงติดใจ
ซุปเปอร์โกนาโน rn88 ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
rn88 ใช้แล้วติดใจค่ะ
ซุปเปอร์โกลด์นาโน rn88 1 แคปซูล ใช้คู่กับชนิดน้ำ1 ซีซี ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ทั้งพืชสวน พืชไร่ ไม้ผล นาข้าว พืชลงหัว ไม้ดอกไม้ประดับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง พริก มะเขือ มะนาว หน่อไม้ฝรั่ง แปลงนาข้าว ให้ผลใหญ่โต ออกเร็ว ขั้วเหนียว ใบเขียวเข้ม สีสันสวยงาม เพิ่มผลผลิต เพิ่มคุณประโยชน์ของธาตุอาหารในดิน rn88 ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้และผู้บริโภค โปรโมชั่น ซูเปอร์โกลด์นาโน rn88 1 ชุด 20 แคปซูล พร้อมชนิดน้ำ 1 ขวด ราคา 1,900 บาท แถมฟรี 10 แคปซูล ชุดประหยัดพิเศษ 2 ชุดราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 20 แคปซูล